คนไทยต้องได้กินกุนเชียงกุนเชียงก็มีแต่แป้ง
ดูดู
ครับพี่
ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมแป้งเลย เดี๋ยว แฟนเพจกุนเชียงโค้ชธงใครทำเนี่ย
โอ้ยเพจปลอมกุนเชียงก็ปลอมแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนสรุปคือสรุปคือพี่ไม่รู้ว่านี่คือผมนึกว่าเพจตัวเอง
โอ้โห
แล้วพี่ไปให้คนอื่นเอาของพี่ไปขายวะเนี่ยแอบอ้างวะเนี่ย
อ่ะโทรหาโทรหาแฟนเลย
อ่ะโทรเลยเออไม่ได้พี่ทำทำธุรกิจพี่ไม่ได้
เฮ้ย พี่เจ้าของจริงไหมเนี่ย
แหม่มเรามีเพจกุนเชียงโค้ชธงด้วยเหรอ
อ่ะพี่ธงมาลุยกันดีกว่านะฮะ
ใช่เพราะเวลามัน
รอนานแล้วข้าวหมดไปสามจานแล้วพี่
มีพอสมควร
<laughs> กินกุนเชียงตัวเองอร่อยมากก็เลยแบบ
ไม่เดี๋ยวก่อน
เออกุนเชียงนี่
นะ
อร่อยจริงเปล่า
กุนเชียงดีมากเลยกุนเชียงสโลแกนเลยครับกินน้อยปัญญาระบายกินมากปัญญาถ่ายนะฮะ
อร่อยจริง ไม่ใช่
<laughs> โอ้โห
กุนเชียงแป้งแป้งล้วนของของโค้ชธง
<laughs> อันนั้นมันบูด
หยอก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 
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มี
ไม่ใช่
วันนี้มีมาฝากไหมมีมาฝากแฟนๆเซนฟุตบอลไหม
มีโปรมีโปรมีโปร
เอา
มีโปรโม
พี่ธงมี
โปรอะไร
ชั่นอะไรบ้าง
โปร
ใครมีโปรอะไร
โปรโมชั่นอะไรเรามีหรือเปล่า
โปรโมชั่นไม่ใช่ คนละโปรพี่
อ๋อโอเค สำหรับรายการนี้นะครับรายการก็ถ้าสั่งไปทางแอดมินก็บอกบอกแอดมินว่ามาจากรายการเซนเนี่ยฟรีค่าส่งครับฟรีค่าส่ง
ครับ อ
อ่าหลายท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยฟรีค่าส่งอะไรเฮ้ยค่าส่งเนี่ยห้าสิบหกสิบบาทได้นะแพงอยู่นะ
ืม ค่าส่งแพง กุนเชียงร้อยหกร้อยเจ็ดสิบค่าส่งห้าสิบก็เกินสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า ใช่เพราะว่าของมันมีน้ำหนักอยู่เหมือน่กัน
ใช
สั่งไปเลยอร่อยนะฮะ
นี่นะตามช่องทาง
อร่อยจริงครับ
อืม
ครับ
อ่าที่ขึ้นเลย
แต่ว่าคนเป็นเบาหวานจะกินเพราะว่าแป้งเยอะ หยอกหยอก
ไม่ใช่
อ๋อโอ้โห
หยอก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 
ไอของมันจะขายได้มันดีๆอยู่แล้ว
หยอกกุนเชียงหมูล้วน
เออกำลังจะขายได้เดี๋ยว แฟนเพจกุนเชียงโค้ชธงใครทำเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ของพี่เหรอ
ทำไมอ่ะ
เอาเอาเอา
เอานี่มีแฟนเพจตัวเองยังไม่รู้อีกเหรอ
เอา
โอ้ยเพจปลอมกุนเชียงก็ปลอมแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนสรุปคือสรุปคือพี่ไม่รู้ว่านี่คือผมนึกว่าเพจตัวเองแล้วพี่ไปให้คนอื่นเอาของพี่ไปขายวะเนี่ยแอบอ้างวะเนี่ย
โอ้ เออ
โอ้โหไหนไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายตายตายเดี๋ยว
อ้าวตายแล้ว อ้าว ตายแล้วอะไรวะเนี่ย
เนี่ยแอดมินบอกแล้วรสชาติไม่ต้องพูดถึงปอเต็กตึงมารอเลยครับพี่
กลายเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวกุนเชียงโค้ชธงมีด้วยเหรอเดี๋ยวงง้
โอ เอาเขาก็
เอ้า
พี่ยังงงอยู่
นึกว่าของจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปถามทีมงานที่บ้านพี่ก่อนที่ว่าสรุปเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวดูก่อนขอขอพิมพ์ดูดิว่ามันเขียนว่าอะไรบ้าง
อ้าว อะไรวะเนี่ยขายของไม่รู้ว่า
จริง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 
มีช่องทางไหน
ของตัวเองก็ได้
พี่ไม่มีแฟนเพจเดี๋ยว
อ้าวตายแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาแล้วซีเรียสแล้วเอาไม่เอาแล้วพี่ธงบอกทีมช่องทีมชาติกูไม่ตอบมึงแล้วกูเอานี้ก่อน
โอ้ตายแล้ว โอ้ จากดีๆจากดีๆกลายมาเป็น
ใครมายุ่งกับกุนเชียงกูเนี่ย
กุนเชียงชิบหายแล้วโอ้โห
โอ้โหมีการ กุนเชียงโค้ชธง
เออ
โอ้โอ้มีมีคนทำเหรอแฟนทำหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะไม่เป็นไร
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามคือมีคนทำเหรอคือเราพี่เป็นเจ้าของ
เออ
แล้วพี่ไปถามมีคนทำเหรอพี่ไม่รู้ได้ไงเรา
นี่สโลแกนใหม่ผมมอบให้แอดมินก็มอบให้อร่อยไม่ซ้ำจำเพจตัวเองไม่ได้
เออ
เออ
ปัญหาคือไม่ใช่เพจเขาไง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เพื่อความสบายใจเดี๋ยวเดี๋ยวคุยแล้วระแวงได้เพราะอะไรป่ะเดี๋ยวมีสั่งผ่านช่องทางเพราะเมื่อกี้เดี๋ยวมันมีขึ้นช่องทางนู้นเนี่ยมันจะไม่ใช่กุนเชียงพี่ไง
อ่า เออ
เอางี้พี่ไปพี่ไปเคลียร์มาก่อน
อ่า
พี่ไปเคลียร์ตัวเองก่อนไหมที่โทรหาเลยพี่โทรหาตรงนี้เลย
อ่ะโทรหาโทรหาแฟนเลย
โอ้
อ่ะโทรเลยเออไม่ได้พี่ทำทำธุรกิจพี่ไม่ได้
เฮ้ย พี่เจ้าของจริงไหมเนี่ย
เออ
แหม่มแล้วมีเพจกุนเชียงโคตรทงด้วยเหรอคุณเนี่ยมีคนเพจกุนเชียงไปทำกุนเชียงโคตรทงโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย
รายการโคตรเลียว
เออ
จริงเออเออเออลองแม่
เออ
ลองเสิร์ชดูเพจกุนเชียงโคตรทงดูสิ
เออ
เออแล้วให้แม่ดูว่าใช่ไหมเออเพราะว่าเพราะว่าอีเมลไม่ใช่อ่ะอีเมลของใครก็รู้มั่วเนี่ยอืม
เออ เออเอาชิบ
เอาแล้ว
โอเค
หายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วทีมงานก็ก็ไม่
คุยต่อ
ก็ไม่ได้ถามเขาก่อนเลย
ทีมไลน์ก็ทีมงานก็บอกอันนี้อันนี้แหละเออ
ขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บพี่ธงอึ้งเราก็ตกใจว่าเฮ้ยพี่ธงเล่นมุกอะไรวะเนี่ย
ใช่ เออ
สุดท้ายไม่ใช่มุกไงเอ้า
ใช่
เข้า
ไม่ใช่มุกไม่ใช่มุกไอ้เพจ
พี่ครับเข้า
เฮ้ย
เนี้ยมัน
เข้าเรื่องเมื่อไหร่
เดี๋ยวก่อน
มั่ว
บอกนะครับพี่
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตงั้นขึ้นมาอีกทีนึงเพื่อให้รู้ว่าอย่าไปสั่งที่นั่น
เออ
ใช่ใช่
เออ
เออ
โอ้โห
เพราะว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่ธงนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยขายไปกี่อันแล้วโอ้โหแล้วไปเอารูปพี่ธงมาแปะอย่างดีแล้วดิ
โอ้โห การตลาดยังไงให้โลกจำครับพี่สคริปต์ใหม่เหรอคะนี่แหละรายการสด
เออ
โอ้โหสดกว่านี้ก็มีกับม้าแล้วครับผมเออ
เอ่อพี่พี่ธงครับแล้วไอ้ตัวโลโก้โลโก้อะไรใช่ป่ะ
เออ
โลโก้ใช่ทุกอย่างใช่หมด
อ๋อเอารูปเอารูปพี่ไปถูกป่ะ
เออนั่งเหวอเลยนั่งเหวอเลยอย่าว่าแต่มึงเลยกูก็เหวอเหมือนกันไอ้เหี้ยอันนี้นอกสคริปต์ไอ้สัตว์
เออนั่นน่ะดิ
โหนี่โหเดี๋ยวนี้พี่ดังถึงขนาดมีคนปลอมกุนเชียงวัดธงเลยเหรอสุด
เออ โอ้โห
ก็นั่นน่ะดิ
ยอด
พี่ไม่ต้องคิดว่าเรื่องปลอมเรื่องเปิมหรอกพี่ถามเมียพี่ก่อน
เออ
<laughs> ว่าปัญหาคือภรรยา
เออ
เออ
พี่ยังไม่รู้ด้วย
พันกว่าคนเลยนะกดถูกใจเขาไม่ถูกใจคนเชียงเขาเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุยไปเถอะ คุยคุย
กดไลค์ไปด่า
คุยไปเถอะ เอาคุยงานคุยงานคุยงานดีกว่าคุยงานดีกว่า
มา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 โอเคโอเคอ่ะ
อ่ะ
จบเรื่องกุนเชียงไป
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้โค้ชธงไปโรงพักเลย
ครับ
ขอบคุณพี่ธงลาเลยไหมต้นลาพี่ธงขอบคุณพี่ธงมากนะครับแล้วก็
แค่แค่นี้เหรอ
พี่ธงโปรโมทกุนเชียงทีนึงพี่
ไม่ไม่เอาน่าเกลียดไปรายการถ้าโปรโมทเฉพาะในช่องพี่
อ่าได้ครับได้ได้
นี่ไงมาแล้วเอ้ดู
เออคนไทยต้องได้กินกุนเชียงคนไทยต้องได้กินกุนเชียงกุนเชียงนั้นมีแต่แป้งกุนเชียงนั้นมีแต่แป้ง
ไม่ ไม่ใส่สารกันบูดไม่ผสมแป้งผสมมันติดเดียว
เดี๋ยวนี้เขาใช้พี่เดี๋ยวนี้เขาเป็น bully marketing พี่ถ้าขายของแบบสโลแกนดีๆเนี่ย
อ่าอ่ามัน feel good คนไม่ค่อยจำ
คนไม่ค่อยจดจำพี่ อ่าแต่ถ้าเป็นกุนเชียงโค้ชธงกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายเงี้ยเชื่อผมมีจำสั่งยังไงพี่ธงสั่งยังไง
add ไลน์ add ไลน์ ไอ ดี อีคิว
อ่า
Soccer สามสี่เข้าไปนะครับแล้วเราคุยกับแอดมินได้เลย
โอเค อ่ะพี่ธง
พอแล้วอย่าขายมากเลยไม่เอาไม่ขายมากเข้าไปในช่องวิเคราะห์บอลไทยสไตล์โค้ชธงมีขายอยู่ที่นั่น
อ่า
อ่าค่าส่งฟรีค่าส่งฟรีบอกว่ามาจาก Zense Football
ครับผมใครที่อยากจะไปซื้อกุนเชียงนะครับกุนเชียงเนื้อล้วนนะครับแป้งนิดหน่อยอร่อยแน่นอนนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับไปดูใน Youtube ของพี่ธงนะครับช่อง
โตโตโต
อะไรนะ ฟุตครับพี่
ไม่ผสมแป้ง
อ๋อ
ไม่ผสมแป้งเลย ไม่ผสมแป้ง
เอาตรงนะตั้งตั้งแต่เริ่มรายการมานะกูไม่เคยเห็นเขาโมโหใครขนาดนี้เนี่ยมึงทำให้เขาเกลียดได้ขนาดเนี้ย
<laughs>
คือ
กุนเชียงเนื้อล้วน
มึงจะไปด่าเขาว่าจัดตัวอะไรเกี่ยวฟุตบอลนะเขาไม่เคยโกรธเลยนะแต่วันเนี้ยวันที่มึงมาเนี่ยมีทั้งเพจปลอมร้านกุนเชียงเขาแล้วยังมันจะไปบอกกุนเชียงเขามีแต่แป้งเงี้ย
<chuckles> ใช่ <laughs>
คุณขออันนี้เป็น bully marketing กุนเชียงเนื้อล้วนกินแล้ว
เออ
ถูกต้อง
อร่อย ไม่
อ่า
คนจะจำ
อร่อยมาให้ถีบนะเอาไปสั่งกันได้ในเพจและ
เออใช่
YouTube Channel ของพี่ธงเลยเพราะว่าพี่ธงไม่อยากขายในนี้นะก็
<chuckles> ครับ
อ่า
อย่ามาวิเคราะห์บอล
ครับ ๆโอเค
ขอบคุณที่สละเวลามาด้วยนะคุยกันยาวเลยนะครับผมพี่ธงมากนะครับพี่
ขอบคุณครับพี่ธงครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน สวัสดีครับเจ
นะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากนะ
เดี๋ยวพูดคุยกันใหม่อ่า
สวัสดีครับ ผมโค้ชธงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะอุดหนุนและสนับสนุนโค้ชธงนะครับ สามารถสั่งซื้อกุนเชียงได้ผ่านทางเพจนี้เลยครับ เพจนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายของทางโค้ชธงนะครับ ใครอยากอุดหนุนโค้ชธงซื้อกุนเชียงโค้ชธงสามารถซื้อได้ รวมถึงเพื่อนๆท่านใดอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สามารถติดต่อได้โดยตรงกับทางช่องวิเคราะห์บอลไทยสไตล์โค้ชธงกับผมโค้ชธงได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
นี่สโลแกนใหม่ผมมอบให้อร่อยไม่ซ้ำจำเพจตัวเองไม่ได้
แฟนเพจกุนเชียงโค้ชธงใครทำเนี่ย
Zense Football.